ใส่ดีหรือเปล่าครับในจังหวะนี้ เอาแล้ว แล้ว เอาแล้วให้หนึ่ง ขาตายก็จะเป็นตัวขาตายอยู่ดีครับตรงนี้ตีตีตีแลกกูเอาไปสาม โอ้โห รอกันหน่อยว่า ขออีกตัว ลากลงมาเลยขออีกตัว CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนเล่น คิวกอดนะครับ จะเป็นสายอีกสายหนึ่งที่เอาไว้ลง rank แต่ว่า ค่อนข้างที่จะตายง่ายหน่อยนะครับสำหรับสายนี้แต่ว่าอันเนี้ยต้อง draft มาชนเลนกับตัวพวก offlane ที่เราชนะง่ายหน่อย อย่างเช่นโอเมนนะครับ มันชนะได้ด้วยเรื่องของการที่มันมี stack เข้ามานะครับ ถ้าแต่ก่อนมันก็จะแบบเฉียดฉิวหน่อย อันนี้ก็สบายขึ้นนะครับ patch นี้ patch ณปัจจุบันนะแต่โดน nerf ไปแล้วนะเรื่องของการเก็บ stack นะครับ วันนี้ก็จะเป็นสาย Devil Awakening ด้วยก็จะใช้ skill 1และ skill 2ก่อนที่เราจะกด ulti นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเอา Devil Awakening อ่ะกด ulti เลยมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ต้องกด1กับ2ก่อนนะครับ ไม่ก็2ก่อนก็ได้ เราจะดูดเลือดได้ประมาณ2ครั้งนะ แล้วก็หัวใจหลักของ item หรือว่าเซตนี้เลยจะเป็นเคียว ใช่ครับจะเป็นเคียวออก Demeter บางทีมันตายไวนะครับ มันแทบจะไม่กันอะไรออกเคียว สักวิหนึ่งมันจะตีเราจะยืนอยู่ตีได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ เอามานี่ฮะ ที่ผมก็มา tag เพื่อนเลยแบบ อีโก้อะ เห็นแก่ตัว <laughs> เราเล่นมัน tag ได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนก็จะมา tag เลนเราต่อนะ อันนี้ก็เรียกตีไปเลย เดินอ้อมแบบปึ๊บปั๊บนี่แล้วเราค่อยกด ulti นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ค่อยมี cooldown เท่าไหร่ ผมจะออกโบเกตหรือ บุลาดีวะ ดูแป๊บ แต่เดี๋ยวผมก็จะขึ้น item ให้อยู่แล้วนะครับ แต่สายนี้มันลงได้จริงนะ ลงแรงได้จริงนะครับ แต่ต้นเกมอ่ะ ค่อนข้างจะต้องฟาร์มเยอะหน่อย อันนี้ก็เอาเขาก็เอามาแบบคลายเครียดเหมือนกันนะ ทีริป่านะครับ ยุคนี้มันไม่ใช่ ยุคของ carry ป่านะครับ carry ป่ามันก็แบบ มีอยู่ตัวเดียวนะตอนนี้อ่ะเอรันดอร์นะครับ ที่โหดๆ แล้วก็เฟนิกซ์หายไปแล้ว ตอนแรก season ก่อนยังมีนะ season นี้เฟนิกซ์หายไปแล้วนะครับ เก็บให้หมดนะฮะตรงนี้ การกระโดดการกระโดดเราแท็กเรานู่นเรานี่นะครับ
Has been defeated.
รองเท้าเกาะที่ผมขึ้นเซตมาไว้ ตอนที่เราปะทะกับโอเมนนะ ตอนนี้ก็ใช้รองเท้าตีไวไปก่อน เคลียร์ฟาร์มตัวนี้ก็ได้ครับ ไปเอาพลูฝั่งตรงข้ามมาก็ดีเผื่อเราจะโดน gank นะครับ บางทีไม่ได้สังเกตไม่กระโดดมาตุ๊บตาย ออกขี้ก่อนเลยครับเคลฟเซนติชิ้นแรกเลย เอานะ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  ใส่ดีหรือเปล่าครับในจังหวะนี้เอาแล้วแล้ว เอาแล้ว
Defeated an enemy.
อีกอย่างหนึ่งนะครับเอา flicker มาค่อนข้างที่จะดีกว่า
Ally has been defeated.
วีคนะครับดีกว่าวีค
An enemy
คือเราต้องรีบทำ damage ถ้า weak แล้วบางทีเรา skill หนึ่งแล้วมันหมด มันหมดมันต้องรอ cooldown ถึงแม้ว่ามันจะ buff มาให้ skill หนึ่งแล้วมันจะลด cooldown นะครับสำหรับการที่เราโดนฮีโร่แต่มันก็อาจจะไม่ทันนะครับเอา flicker มาน่าจะดีกว่า สบายสบายยืนกับโอเมน ที่เหลือก็ทีนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกัน
หายไปแล้ว
โดนเวทป่าดิ
กำลังถูกส่งออกไป
โอเคเสียแฟนนี่ไปครับ เสียติไม่เป็นไรแต่อย่าเสียชีวิตก็พอให้เราได้ฟาร์มแบบฟรีๆเลยก่อน rune จะเป็น Rampage นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับ Rampage ก็ อารมณ์คล้ายๆพวก carry เลย คี36นั่นเอง สับเป็นรองเท้าเกาะแล้วนะ มันจะยืนง่ายขึ้นเข้าไปอีกนะครับ
An enemy has been defeated.
นี่ก็จะเก็บหมดเลยนะครับก็ creep มันจะมีไอเนี่ยหลุมมันเยอะขึ้นแล้วตรงนี้เราก็เก็บไปก็ได้นะ เพื่อจะได้ฟาร์มไวขึ้นนะครับ ขออ้างคุณจะได้รวย
Ally has been defeated.
ไม่ทันตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเอาพลุนะครับ พลุฝั่งตรงข้าม กลางก่อนแล้วกัน ลี ตีป้อมกูจะตีอยู่แทงให้ด้วยโอ้แต่ก็ไม่ไหวครับ
Been defeated.
อ่ะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดี เดี๋ยวมันจะอันติแล้วมันก็ เลนกลางมันจะแตกยากนะครับถือว่าตอนนี้เอาไปสักประมาณเกินครึ่งหลอดก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลือดโลเลยว่ะ โลแบบนี้ โลละ12ขีด ห้ามขีดเขียน
Ultimate.
My name is Brian.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I'm 20 years old 24 year old. I'm Korea. I'm from Korea. เอ๊ะกูต้องกลับไปฟังใหม่แล้วกูมั่วแล้วเนี่ย
Tower has been destroyed.
I'm 24 years old from Korea. <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะเฮ้ยลองใส่ปะล่ะคนดู5 4 3และ2ให้1ขาตายก็จะเป็นตัวขาตายอยู่ดีครับตรงนี้ตีตีตีและกูเอาไป3นะครับ
Triple kill.
โคตรโหดนะครับบอกเลยสายนี้ ขอแค่อย่าให้ถึงตัว นายครับละนาว
Your team has destroyed
ดูดเลือดดูดเลือดและตอนนี้เราได้สลิกสติงเข้ามาแล้วนะจ๊ะ
Shut down. An enemy
ผมว่าสลิกสติงอะดีแล้วอีฟิกคอคือเรามันมี ulti อยู่แล้วไง เรามีแบบพีไฟอยู่แล้ว
Has destroyed a tower.
โอ้โห เวอร์เวอร์เวอร์
Has destroyed a tower. Your team
เรามี ulti มัน Iron Body อยู่แล้วใช่ไหมมันก็ ไม่ต้องกันซีซีนะครับ
เลนมังกรระวัง
ผมว่าเอาเป็นเซเลสติงมันจะอัตรา critical ดีกว่าอีฟิกคอ แล้วก็ฟาร์มครับ เพื่อนอาจจะฟาร์มไม่ทันนะครับผมเอา buff แดงเพื่อนเลยดีกว่า เพื่อนอยู่บนนู่นเลยอะเซเลเทีย อันนั้นนั่นแน่เดี๋ยวกูปล่อยตายนะไวเลส ปล่อยตายจริงนะเว้ย ไม่ช่วยด้วย buff ฟ้าเป็นของผมครับนะตอนนี้ และเราเจอทีรีแบบนี้1 2แล้วค่อยกด ultimate อีกครั้งครับ โอ้โห ในป่อมก็ยังโดนนะครับ ไม่ถึง ฮีฮี มุนามาสาครับผมเอาไว้ขึ้นตีโอเมนดีกว่านะตอนนี้เขาขึ้น Nightblade มาแล้ว ยังไงมันก็ต้องมีของกันนะครับ
โจมตี Dark Slayer
แต่ชิล เรามี stack เพิ่ม damage เข้ามาอีกชิลนะครับ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แล้วก็ปล่อยที่ เฮ้ยไหวเพื่อน ไหว ไหวก็โอ้โหไหวก็บ้าแล้วโอ้โหข้างอ่ะข้างแบบนี้โอ้โหเรียบร้อย flicker เข้าไปยัด โอ้โหไม่ตายว่ะ
เรียก Dark Slayer
กดเลยแล้วกันโอ้มีคนตายครับ
An ally has been defeated.
ณตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่เลือกเราแล้วนะครับ
Your team destroyed a tower.
เพราะว่าเราโหดเกินไป มาก็ไปเคียวเลยนะหลังจากที่เราได้ ขี้ใจมูรามาสะนะครับหรือว่าเจาะเกาะอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเกมนั้นมันตรงมาก็โบเคนก็ได้
แต่เพื่อนผิดกว่า
สำหรับควิกแชทนะครับสามารถรับได้แล้วนะ
แต่เพื่อนผิดกว่า
เนี่ยขอโทษนะเราผิดเองแต่เพื่อนผิดกว่าไม่ยอมมาช่วย ล็อกอินรับได้แล้วนะครับ รอกันหน่อยว่า
Destroyed a
ขออีกตัว
legendary.
ลากลงนรกเลยขออีกตัว
ดีมาก
นะ1 รุม 5แต่ไม่เล่นมานานแล้วนะ ปลาไหล ไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบฮาๆเลยครับไม่ ซีเรียลอย่างเดียว ไม่ใครมันเบิ้ลรถแถวบ้านกูวะเนี่ย ทะลุเข้ามาในหูฟังเลย ไม่รู้ทะลุเข้าไมค์หรือเปล่านะครับ มาละเขียวคราวนี้เราจะเล่น บุกทะลวงได้สนุกขึ้นนะครับ เงินแบบ โคตรรวยอ่ะกูคิดว่าเจ้าสัว ขอแดงเลยแล้วกัน เหลือชิ้นสุดท้ายครับดาบแดงอาจจะแพงหน่อยแต่ก็แรงลิตีนะครับ แต่เข้าไปในวงไฟใหญ่อ่ะ เล็งตัวบางไว้ก่อนเล็งตัวบางไว้ก่อนนะ โอมินล็อกแล้วโอเค แล้วตอนนี้เรามี flicker มีหมดนะครับ เว้นแต่นะตอนนี้เราจะเข้าตัวอะไรดีแค่นั้นแหละ ดึงกูใส่อะเอาดิ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
นั่นแหละดึงไปแล้วกูฟาดเลยดึงไปแล้วกูฟาดเลยฟาดฟาดโอ้โหตัวแทงวิ่ง ต้องใช้เวลาหวดว่ะ
An enemy has been defeated.
อันนี้ผมลองนะครับ ลองว่าเราจะหวดเข้าหรือไม่
โจมตี Dark Slayer
มันก็เข้าอะแต่ว่านานหน่อย เก็บแตกกับคลิปแล้วเราจะใส่ นัวๆไม่ งบ flicker ครับ เราจะเอาไว้เข้าทีเดียวเลย ณตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โหตีที 2,000 2,000 2,000 อ่ะ เลือด carry ก็แบบไม่ถึงหมื่นอ่ะผมตีให้เต็มที่เลย 3-4 ที เฮ้ยลำ
Ally has
แปะแปะโอ้โหสองแปะ
defeated an enemy.
แต่ตีฮีโร่ก็ได้ประมาณ 1,700 นะครับ แต่ไฮเต้มันถึกอยู่มันออกของกันได้นะ ต้องไอตัวบางไอทีรีอ่ะ นี่ เอาแล้วกูขอลองเทคกันหน่อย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 
โหดเกิน
อย่างต่ำสองอะเข้าไฟดีอะ ผมขาดอีกนิดหน่อยครับตอนนี้ใกล้จะได้แล้ว โอ้ขอโทษเสียงคอมผมเอง ขอโทษขอโทษขอโทษ ผมจะขาย แต่ว่า13นาทีเราแบบของตันแล้วนะ ที่เหลือก็หาสับของแล้วกัน ขอมี flicker ด้วยขอมี flicker กับ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น ให้เพื่อนบุกทะลวงแถวนั้นไปก่อน ไม่การป้อมก็แตกนะจ๊ะ
An enemy has been defeated.
โอเมนไม่อยู่แสดงว่า
An ally has been defeated.
เฮ้ กู1-1 ว่ะ โอ้โห ต้องเสียฟิกกูไปครับแต่ว่าฝั่งเรายังมี flicker แสดงว่านะตอนนี้15นาทีเขาจะไม่มี โอกาสเขาได้แบบฉาบฉวยอ่ะจะล็อก carry เรานะ นี่ก็โอเคแล้ว รอ15นาทีอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ชูแวบแวบแวบ
Slayer ยังไม่เกิด
นั่นแน่ คว้างดั่งบูมมาแดง คว้างยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว อุ้ยใครเจอหน้าเรานะตอนนี้ก็แบบหนีอ่ะต้องวิ่งอ่ะหนีก็เจออ่ะของแท้มา ก็ลองไปเล่นดูนะครับสายวีกับสายคริ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยแต่ในใจผมก็ยังชอบวีคนะครับในใจผมชอบวีคอยู่เพราะมันเข้าไฟมันดี
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ไม่กันป้อมเหรอจ๊ะ ไม่กันโอ้โหโอ้โหโอเคมันกันถ้ามันกันอย่างนี้ก็ เนี่ยบ้านเจี๊ยบ โผล่แถวนี้เยอะบ้านเจี๊ยบครับ เหลือก็รอขึ้นเรียบร้อยเอาล่ะเตรียมสับของนะครับคอนโด งั้นถ้าเงินเรามันเยอะขนาดนี้เหรอ อาจจะขายรองเท้า ตอนแรกว่าจะขายดาบแดงไม่เอาดีกว่าขายรองเท้า เอาเลยแล้วกันฟิก มันไปไกลมันไปไกลมันไปไกล หมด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 
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เอ้า มันดึงกูได้ไงวะ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
งงว่ะมันดึงแต่ผมไม่สตันนะ ย่างวะ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยเลยครับ จบตายสี่ โอ้แต่ถ้าให้มันกว่านี้ครับเราอาจจะเข้าแบบจังหวะ2จังหวะ3นะครับจังหวะ2จังหวะ3ก็ได้แต่
Your team has destroyed a tower.
จังหวะเมื่อกี้แม่งพอดีพอดีเลยยืนกองกันก็เข้าไปเรียบร้อยเลยครับ ไม่ใส่กูคนเดียวก็เรียบร้อย เลยเพื่อนกูก็ชิวเลย
Your team has destroyed a tower.
<laughs> โอเคโอเคประมาณนี้ครับน่าจบแล้ว ลองกันดูครับว่าเพื่อนชอบเป็นสายไหน ถ้าสายแบบบุทะลวงบุกทะลวงหน่อยก็ใช้เวลาค่อนข้างฟาร์มที่จะเยอะหน่อยนะฮะ แต่สาย weak ผมชอบอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า